อืมอืมอืม อะไร
ที่โรงเรียนมันก็ไม่ค่อยรู้จักตุ๊ดตู่
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเพลงของ
หนูก็บอกเอาหัวฉันมา อะไรกันตุ๊ดตู่อะไรตุ๊ดตู่
สกิดทีวี หรือว่าพี่เจมหรือว่าพี่แป้ง
ก็ที่เจาะกระต่ายไงเขาเรียกตุ๊ดตู่
หรือว่าพี่เอก วิธีการโหลดง่ายๆครับ
เออ
แค่คุณโหลดสี่
แม่งตลกนะ
มันมีสองรู
สี่ตัวนี้มานะ
ฮะ
สองรู
มันในนี่ดีครับ
เออมีสองรูแต่รูเดียวเนี่ยเพิ่งเคยเห็น
ผมชอบใช้อะ สามารถโหลดเพลงได้ฮะ เพลงมันก็
ทุกทีมัน
รูเดียวก็มี
จะอยู่ในนี้แล้วครับ
ทุกทีมันจะเป็นสองรูปุ๊บแล้วก็
รูเดียวจะเป็นเหมือนกรรไกร
แล้วก็ใส่แฟ้มแล้วใส่แฟ้ม
รูเดียวเป็นเหมือนกรรไกรอ่ะ
นี่แล้วเพลงมันจะอยู่ในนี้ครับ
เออ
แต่อันนี้เป็นรูปต้น
นี่นี่ของพี่เจมส์
ดอกไม้
พี่เจมส์ นี่ของพี่แป้ง นี่ของพี่ พี่เอก อันนี้คือ Smoke Weed Every Day นะครับผม ลองฟังดู นั่นแหละครับ Smoke Weed Every Day นี่คือของพี่เจมส์ครับผม
อืม ไม่ออกจากคุกแล้ว ออกจากคุกแล้ว ไม่ออกเร็วๆวะ
นี่ของพี่แป้งครับผม
หมาเห่าคน
นั่นแหละครับ เพลงวิปันนี่คือของพี่เอคารักเกอร์ ไม่เชื่อก็ลองดูครับ
ไม่เสียงหมาเห่า
เออ
น่าจะเสียงหมาเห่า
เสียงอะไร คนนั่งตกปลา อะไร ที่ที่บ้านก็มี
นั่นเลยครับนั่นก็คือของพี่เอกกับพี่แป้งกับพี่สกิดทีวี
พอหมาเห่าพวกนั้นไอ้พวกลิลลี่เห่านะรู้เลยแม่ง <coughs> คนแปลกหน้าเข้ามาในไซต์งาน
เราจะสอนอะไรกันเลย ถ้าใครรู้ก็โหลดแม่งไปเลยนะ ใครรู้อ่ะ
ลิลลี่
นี่ครับ ส่วนคนที่ไม่รู้ก็ต้องดูคลิปนี้เท่านั้น ถ้าใครอยากจะโหลดนะครับ ก็เขียนว่า นี่ครับ อยากได้ของพี่แป้งก็เขียนว่า นี่ครับ เล่นเป็นเล่นโชว์ เพลงของพี่แป้งนะ มันจะขึ้นเองนะ <coughs> แต่ว่าถ้ามันอยู่ดีผมไม่ผมผมมันขึ้นเองได้เฉยก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่เขียนไอคอนแล้วมันไม่ได้ฮะ นี่ฮะได้ซีบิงครับผม ซีบิงซีบิงนะซีบิง ส่วนใครอยากได้ของพี่ นี่ครับ เขียนนี่เลยครับ A M G E นะครับ เป็นอย่างนี้นะใครอยากได้ของพี่เอกก็เขียนคิวอันนี้เลยนะฮะนี่ครับ
เดี๋ยวนี้เด้ มีเสียงหมาเห่าเปล่า
เนี่ยอันนี้
ฮะมีเสียงหมาเห่าเปล่าเดี๋ยว
ไอ้สโมกเนี่ยอย่าไปโหลดนะฮะ
น่ะมีเสียง
มันเป็นของสโมกที่ผมชอบเพลงนี้สโมกฟรีเอวีดีนะฮะ
เดี๋ยวมีเสียงหมาเห่าเปล่า
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอเวลา
นี่นี่
ตัวไป
อันนี้ดิอันนี้
ไปเล่นเกม